สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูก๊อบเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ครูก๊อบก็จะมาเฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ onet ม หก ปี หกสิบสอง ข้อที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องความน่าจะเป็น ก็ออกหลายข้ออยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพร้อมแล้วไปดูโจทย์กันเลยดีกว่า นะครับ ข้อ สามสิบเอ็ด นะครับเขาถามว่ากล่องใบหนึ่งเนี่ยมีสลากอยู่ห้าใบ สลากหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าสุ่มหยิบสลากออกจากกล่องขึ้นมาสองใบพร้อมกันนะฮะ เหตุการณ์ข้อใดมีโอกาสเกิดน้อยที่สุดนะเกิดน้อยที่สุด คือยังไงครับ คือปกติเนี่ยโอกาสไอ้คำว่าโอกาสเนี่ยมันก็คือความน่าจะเป็น ใช่ไหมครับ ก็แปลว่าโจทย์เขาถามถึงว่าความน่าจะเป็นข้อไหนน้อยสุด ซึ่งความน่าจะเป็นเนี่ยมันก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ หารด้วยจำนวนเหตุการณ์ sample space นะ ก็แสดงว่าทุกข้อเนี่ยก็จะใช้ sample space ตัวเดียวกันถูกไหม ถ้าอย่างนั้นเราพิจารณาแค่เศษก็พอนะครับ พิจารณาเหตุการณ์ที่เราสนใจก็พอ ข้อไหนที่มีอีเวนต์น้อยที่สุดก็ข้อนั้นนั่นแหละมีโอกาสเกิดน้อยที่สุด นะฮะ เนื่องจากว่าทุกข้อใช้ sample space เดียวกัน งั้นครูก๊อบมองไปที่ตัวนี้พอละ โอเคนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามานับกันนะครับ ทีละ choice เลยข้อนี้ต้องทีละ choice เริ่มต้นก็คือเรามีสลากอยู่ห้าใบนะครับ เดี๋ยวครูก๊อบขอวาดเป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ ที่วาดอย่างนี้ก็เพื่อให้เรามีความรู้สึกว่าแต่ละเลขเนี่ยมันอยู่คนละหนึ่งใบ มันไม่สามารถหยิบมาซ้ำได้ หยิบใบไหนใบนั้นก็ออกไปเลยนะครับ ทีเดียว ทีนี้เขาบอกว่าหยิบทีละสองใบพร้อมกันนะครับ สองใบพร้อมกัน เรามาดูเหตุการณ์ที่เขาต้องการข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งนะ ได้สลากหมายเลขคี่ทั้งสองใบนะครับ ข้อหนึ่ง หมายเลขคี่ทั้งสองใบเนี่ยหมายความว่าไงครับ ก็คือเราอาจจะได้เลขหนึ่งเลขสาม ใช่ไหม หรือว่าเลขหนึ่งกับเลขห้า หรือว่าเลขสามกับเลขห้า ถูกไหม แต่ว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยหนึ่งกับสามหรือสามกับหนึ่งมันเหมือนกัน เข้าใจไหมทำไมมันถึงเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเขาหยิบสองใบนะครับ น้องๆจะไม่รู้ว่าใบไหนมาก่อนมาหลัง เพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่ง สามหรือสาม หนึ่งเนี่ย เราจะนับมันเป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์เท่านั้น น้องๆเข้าใจไหม อ่า ดังนั้นหนึ่ง ห้ากับห้า หนึ่งก็จะนับเป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ นะฮะหนึ่ง ห้ากับห้า หนึ่ง แล้วก็สาม ห้ากับห้า สามเราก็จะนับมันเป็นเพียงหนึ่งเหตุการณ์ เห็นไหม ดังนั้นในข้อหนึ่งนะครับ ในข้อหนึ่ง อีเวนท์ที่หนึ่งนะฮะ อีเวนต์ อีเวนท์ที่หนึ่งก็คือมีอยู่สามเหตุการณ์นะครับ ต้องเขียนตัว n ด้วยนะ เพราะมันเป็นการนับจำนวนเหตุการณ์ เก็บไว้ก่อน นะเก็บไว้ก่อน พอเข้าใจไหม เพราะว่าเขาหยิบทีละสองใบเหมือนกัน สาม หนึ่ง หรือหนึ่ง สาม ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์เท่านั้น โอเคนะครับ ก็ไม่ต้องไปดู sample space ไง เพราะว่ามันคิดเหมือนเหมือนกัน ต่อมา อ่ะ มาดูข้อที่สองบ้าง ข้อที่สองเนี่ยเขาถามว่าได้หมายเลขต่างกันอยู่สาม ต่างกันแปลว่าอะไรครับ ลบกันเราได้สามนะ ต่างกันอยู่สาม เช่นอะไรบ้างฮะ ถ้าใบแรกเป็นหนึ่ง อีกใบหนึ่งต้องเป็นสี่ถูกไหม ต่างกันสามอ่ะ ใช่ไหม ต่างกันอยู่สาม ไม่ใช่ต่างกันสี่ ไม่ใช่ต่างกันห้า ต้องต่างกันสามเท่านั้นนะครับ ก็จะมีหนึ่งกับสี่เนาะ แล้วก็ถ้าใบหนึ่งมันเป็นเลขสอง อีกใบหนึ่งก็จะเป็นเลขห้า มันมีอยู่แค่สองคู่แค่นี้ ถูกไหมฮะ เออ เพราะว่ามันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งก็ต่างกับสี่อยู่สาม สองก็ต่างกับห้าอยู่สาม ก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็อย่าลืมนับแบบสลับคู่ด้วยนั่นก็คือสี่ หนึ่งกับห้า สองนะฮะ ฉะนั้นอันนี้เราจะนับว่ามีตรงนี้หนึ่งเหตุการณ์ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งเหตุการณ์ นั่นแปลว่า อีเวนท์ที่สองนะครับจำนวนเหตุการณ์ที่สองมีอยู่สองเหตุการณ์นะครับ เราก็เก็บไว้ก่อน เห็นไหมนับไปแล้วสองข้อ ต่อมาครับ ข้อที่สามนี้นะครับ ช้อยที่สาม ได้สลากที่มีหมายเลขน้อยกว่าสี่ทั้งสองใบ น้อยกว่าสี่ครับน้องๆครับ น้อยกว่าสี่มันเช่นอะไรบ้างอ่ะครูก๊อบมานับตรงนี้นะ น้อยกว่าสี่ทั้งสองใบก็คือหนึ่งกับสามนะครับ เอาใหม่ไล่จากน้อยไปมากดีกว่า ให้มันเป็นลำดับนะ เป็นระเบียบ หนึ่งกับสองใช่ไหมนี่น้อยกว่าสี่ แล้วก็หนึ่งกับสามนี่ก็น้อยกว่าสี่ แล้วก็สองกับสามนะครับ เราจะไม่เอาสี่กับห้าเลย ซึ่งก็มีอยู่แค่นี้ถูกไหมที่มันจะน้อยกว่าสี่ทั้งสองใบ ดังนั้นอีกแบบหนึ่งมันก็คืออะไรนะสองกับหนึ่งนะฮะสามกับหนึ่ง แล้วก็สามกับสอง แค่นี้ครับ เราก็จะนับอันนี้เป็นหนึ่งเหตุการณ์ อันนี้อีก รวมเป็นสองเหตุการณ์อันนี้อีกรวมเป็น สามเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นอีเวนท์ที่สามก็คือสามเหตุการณ์ เห็นไหม อ่าก็นับไปแล้วสามข้อนะครับก็ประมาณนี้แล้วนะ นะมีอีกสองช้อยนะครับ ข้อที่สี่ให้ได้สลากที่มีผลรวมของหมายเลขมากกว่าห้านะฮะ ให้รวมแล้วได้มากกว่าห้าก็ต้องเป็นอะไรครับหก เจ็ด แปดเนาะ ให้มากกว่าห้าแล้วเรามาดูกันสมมุติว่าใบแรกเป็นเลขหนึ่งนะฮะอีกใบหนึ่งก็ต้องเป็นเลขห้าเลยถูกไหม เพราะว่ารวมกันจะได้เป็นหก นะครับ ถัดมาถ้าใบแรกเป็นหมายเลขสองใบต่อมาก็ต้องเป็นเลขสี่ใช่ไหมถึงจะเกินห้า แล้วก็เลขสองกับเลขห้าอันนี้ถึงจะเกินห้าถูกไหมครับ พอเข้าใจไหมรวมให้มันเกินห้าครับ ถัดมาถ้าขึ้นด้วยเลขสามนะฮะก็รวมกับเลขสี่ก็เกินห้าแล้ว แล้วก็ขึ้นด้วยเลขสามรวมกับห้า นะฮะสุดท้ายก็คือเป็นเลขสี่รวมกับเลขห้านะครับนี่ก็เกินห้าทั้งนั้นเห็นไหม ข้อที่สี่เขาบอกว่าให้ได้ผลรวมมากกว่าห้าเนี่ยครับ ผลรวมมากกว่าห้าหมดเลยนะฮะ พอเข้าใจไหม จากนั้นก็ทำไงลองจับสลับนะครับมันก็คือห้า หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับสี่ สองอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่สองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้า สอง เป็นเหตุการณ์ที่สาม แล้วก็อันนี้คือ สี่ สามเป็นเหตุการณ์ที่สี่ แล้วก็ห้า สามเป็นเหตุการณ์ที่ห้า นะฮะแล้วก็ ห้า สี่เป็นเหตุการณ์ที่หก ฉะนั้นในอีเวนท์ที่สี่นะครับ ในอีเวนท์ที่สี่ ก็ N E สี่ก็จะมีทั้งหมดหกเหตุการณ์ เห็นไหม อันนี้ก็จะมีทั้งหมดหกเหตุการณ์ นะ ต่อมาครับข้อที่ห้า นะครับข้อที่ห้าก็เขาต้องการว่าได้สลากที่มีผลรวมของหมายเลขเป็นจำนวนเฉพาะนะหมายเลขเป็นจำนวนเฉพาะเช่นอะไรครับน้องๆ ถ้าหนึ่งบวกกับสองได้สามเป็นจำนวนเฉพาะไหม เป็นอย่างนี้ครับ พอเข้าใจไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นคู่ที่หนึ่งก็คือหนึ่งกับสองเป็นจำนวนเฉพาะ ทันไหม ต่อมามีอีกไหมหนึ่งกับสามไม่ได้เพราะเป็นสี่นะฮะหนึ่งกับสี่ได้ไหม ได้ก็เกิดจำนวนเฉพาะ หนึ่งกับห้าไม่ได้ครับ เนาะ จำนวนเฉพาะคือแยกไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวนั้นตัวเดียวอ่ะนึกต่อนะครับ ถ้าเป็นสอง สองจะคู่กับใคร นะสอง นับไปข้างหน้านะนับไปข้างหน้าไม่เอาสองคู่หนึ่งเพราะว่าสองคู่หนึ่งมันมีอยู่ตรงนี้แล้ว นะฮะฉะนั้นสองคู่กับสามได้ไหมเกิดจำนวนเฉพาะ สอง สี่ไม่ได้สอง ห้าเป็นเจ็ดใช้ได้นะครับ อ่ะเลขสามครับถ้าขึ้นด้วยสาม นะสามบวกสี่เป็นเจ็ดก็ใช้ได้สามบวกห้าเป็นแปดก็ไม่ได้ อีกคู่หนึ่งสี่กับห้าก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะ ได้แค่นี้ครับที่ผลรวมเป็นจำนวนเฉพาะนะฮะครูก๊อบก็เริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง นะฮะอันนี้ก็สาม นะอันนี้ก็ สี่ นะครับสี่แล้วก็อันนี้สี่ สามก็เป็นห้านะครับห้า โอเคนะเพราะฉะนั้นในช้อยที่ห้านะครับก็จะมีเหตุการณ์ทั้งหมดกี่เหตุการณ์ครับ ก็เป็นห้าเหตุการณ์ เห็นไหม แล้วเอาไปใช้ sample space ทุกช้อยเนี่ยใช้ sample space ตัวเดียวกัน เราก็เลยดูว่า event ใครน้อยสุดคนนั้นก็โอกาสเกิดน้อยสุดซึ่งมันเป็น choice ที่สอง นี่นะ choice ที่สองนะ อีเวนต์น้อยสุดก็เลยตอบข้อที่สองนะครับ พอเข้าใจไหม อ่า ในการคำนวณเรื่องความน่าจะเป็นนะครับน้องๆถ้าเป็นเลข onet เนี่ยมันจะไม่มี factorial ไม่มี เอ็น ซี อาร์ ไม่มี เอ็น พี อาร์ คือจะใช้ก็ได้ถ้าใครมีความชำนาญนะครับใครที่ เรียนเลขเพิ่มเติมในเรื่องความน่าจะเป็นมันจะมีสูตรให้ใช้แต่อันนี้ครูก๊อบอธิบายเอาไว้เผื่อน้องๆสายศิลป์ด้วยหลายๆคนเขาไม่ได้เรียน factorial นะฮะหลักสูตรทั่วประเทศตอนนี้บางโรงเรียนเนี่ย สอนลึก แม้จะเป็นเด็กสายศิลป์ก็ต้องเรียน factorial แต่ก็ยังมีหลายๆโรงเรียนที่เขาไม่ได้เรียนลึกเกินกว่าความจำเป็นเพราะฉะนั้นก็เผื่อๆเอาไว้นะครับ ใครที่มีสูตรแบบอื่นๆแล้วถนัดแล้วมั่นใจว่าถูกก็ทำตามที่ตัวเองถนัดเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ค่อยมั่นใจเรื่องความน่าจะเป็นก็ดูตามนี้ครับค่อยๆคิดไปทีละนิดใช่ไหม ในวันสอบจริงเราไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรขนาดนี้แต่เราก็ต้องรู้แนวคิดนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ดูเอาความเข้าใจนะครับแล้วไปซ้อมให้ตัวเองถนัดนะ อืม อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปคิดแบบอื่นก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการนับทุกเหตุการณ์แม้จะสลับกันก็นับนะครับ ก็จะเป็น สอง สี่ หก อะไรเงี้ยก็นับ นะฮะ แล้วก็ไปหารด้วย sample space ก็ต้องคิดแบบ สลับแล้วนับด้วย เข้าใจไหม แต่ว่าครูครูก๊อบไม่ได้คิดให้ดูนะ เดี๋ยวจะสับสน เอาแค่ตรงเนี้ย เอาแค่ตรงเนี้ยนับแบบนี้นะครับ โอเค นะ น้องๆคนไหนที่อยากจะทบทวนเนื้อหานะครับ ครูก๊อบก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ตอนนี้เนาะ สรุปคณิตศาสตร์ onet ม หก นะครับ เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เริ่มตั้งแต่ต้นจนจบ กระชับเนื้อหาให้แน่น แล้วค่อยไปฝึกทำโจทย์นะครับ สนใจคอร์สเรียนเป็นวิดีโอออนไลน์บน Facebook นะ สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ at teacher gop นะฮะ โอเคนะ สำหรับอันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามใครที่ดูบน YouTube ก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงรูปครูก๊อบตรงมุมขวาล่างเล็กๆนะฮะ ชี้แล้วมันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีบอลลูนให้กดว่าติดตามอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้ไม่หายกัน ไม่หายจากกันไปไหน โอเคนะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมไปดูข้ออื่นๆอีกนะครับ อันนี้มาถึงข้อ สามสิบเอ็ด แล้ว มันมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะ สำหรับคลิปนี้ก็ลองทำความเข้าใจดูซ้ำ สงสัยตรงไหนก็สอบถามเข้ามานะครับ หรือถ้าดูเข้าใจมากๆ อยากจะ พูดกับครูก๊อบอะไรก็ฝากขอบคุณเอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะ ครูก๊อบจะดีใจมากเวลามีคนมาขอบคุณทางใต้อะไรเนี้ยครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ